หมานอีกแล้วเด้อ โอ้ จุ่มๆ สบายดีเด้อทุกคน มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันเด้อ เจอหมู่เห็ดละโงกเหลือง อ๋อ หมู่บักใหญ่ มันบานนะคะ จะบ่เอาปอกมันเนาะ เอาแต่ตีนมันเนาะ นี่ ที่แรกว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วเนาะ เก็บเห็ดมาได้บักหลายๆ คิดว่าสิบ่ได้เห็ด มาเห็นหมู่เห็ดละโงกเหลืองก็เลยถ่ายให้ FC ได้เบิ่งนำ หมู่เดียวได้หลายขนาดเลย นี่ เห็ดก็ได้เต็มกะต่าแล้ว ทั้งลุ่มจะเป็นเห็ดละโงกขาวกับเห็ดเผาะ ที่แรกว่าสิบ่ถ่ายแหละ ว่าแล้วก็อีกเนาะ แต่กะเห็นมันงามก็เลยถ่ายซะ ฟ้าวหาเนาะ ยันบ่ทันคน คันสิถ่ายคลิปพัดมันก็ช้าเด้ อ๋อ สวยงามขนาดเลย เบิ่งสิให้เบิ่งดอกใหญ่ๆ อันนี้เห็ดละโงกขาวเด้อทุกคน ป๊าด ดอกอย่างอวบ คือหมานแท้ข้อยมื้อนี้สิเต็มตาละ กะต่าหมานเนาะอันนี้ มา เดี๋ยวเรามาเก็บหมู่มันจุ่มกันเด้อ โอ้โห คักขนาดเลยนี่ อันนี้แฮงคักเด้อจ้า เห็ดนี่มันสิออกเป็นหมู่เนาะ หมู่ใหญ่ คักแท้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ดอกมันสีงามงาม นี่ ไปหาดอกแล้ว ตัวนั้นคืออยู่ไกลหมู่แท้เนาะ ดอกนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียว อุ้ย บ่ได้ปอกมันซ้ำ เสียดายเลย ข้อยสับตื่นโพด โอ้ย งามแท้งามว่า มาปอกขี้ดินออกก่อนเนาะ สะออน ดอกมันงาม จูมแบบนี้เป็นตะแกงครับ นี่ เหลืองเอิมเติม มาเก็บใส่กระตา โอ้โห เต็มตาแล้วจ้า คือคักแท้เนาะ มีแต่ทั้งเทิงมีแต่เห็ดละโงกเหลืองมาได้ในดอนนี้ อย่างสวยจ้า มานี่พัดเห็นไข่มัน อ้าโต กำลังออก ไข่ขาวๆ ไข่เห็ดอันนี้มันจะน้อยแฮงเนาะ บ่คือเห็ดละโงกขาว ดอกน้อยๆ โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ มดแดงก็หลายหลาย นี่ เราต้องเอาขี้ดินออกก่อนเนาะ เห็ดเราจั่งสะอาด คักขนาดเลย พออีกแล้วมันบาน มีแต่มดแดงไต่เยื่อยๆ อยู่ ว้า ตัวนี้ไข่ขาว จูมจุลุย กำลังพ้นแต่ขี้ดิน เต็มกระต่าแล้วเด้อ ใบไม้ปกไว้ก่อนเนาะ สิเหี่ยว หมานอีกแล้วพี่น้อง สามดอกเรียงกันเลย สี่ดอกทั้งตัวนี้ มีแต่เห็ดละโงกเหลืองเนาะ อันนี้บ่เอาปอกมันดอก มันยาวแล้วเนาะ หมานแต่เห็ดละโงกเหลือง เอาปอกมันออกก่อนเนาะ ดอกพอดีเป็นตาแกง ม่วนขนาดเลย มา หมานอีกแล้วเด้อ นี่ดอกนึงกะ บ่สะออนนำข้อยแหน่บ่ ไปเก็บผู้เดียวได้นี่ ได้เต็มกะต่าเลย ดอกเดียวเพียวๆ กำลังบานเฮิง ส่ำนี้พอดีแซ่บ เจอเห็ดละโงกขาวพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ตัวนี้กำลังจุ่มๆ เลย ว้าว ป๊า บ่อนนี้สมาหลายดอกแท้ โห จุ่มหนึ่งจ้า มีทั้งบาน มีทั้งจุ่ม คักขนาดเลย ไข่มันนี่ นี่ ดอกนี้กะจุ่มจ้า หมานอีกแล้วเด้อ โอ้ จุ่มๆ เห็ดละโงกขาวจ้า นี่ สองดอกเฮียงกันเลย นี่ขาวจั๊วะ แทนแทน นี่ เห็ดข่อย สิเอาออกให้เบิ่งเนาะ เรียงลำดับเลย มีแต่เห็ดละโงกเหลืองเทิงๆ ค่อยเอาออกเนาะ เพราะว่ามัน อย่ามันเพเบิด อย่ามันบิเนาะ ว้า ตัวสะออนดอกเห็ด จักว่าจักสันได้ค่อยเอาใบตองห่อ โอ้ ดอกใหญ่ เหลื่อมบ่เนาะ เหลื่อมแดด โอ้ ตัวนี้ ใหญ่ ตัวนี้แฮงใหญ่ อันนี้เห็ดละโงกขาว ป้า บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้เด้อ นี่ฮะ บ่ได้คิดว่าสิได้ปานนี้ ไปกะคนกะหาอยู่เนาะ ตำกันตะพึดตะพืออยู่ บ่แม่นคนตำกันได้ หาตำกัน มาได้ในดอนเดียวได้เห็ดละโงกเหลือง ดอนเดียวเต็มกระตา อ้อ อ้อ อยู่ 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 โอ้ย มุ่นละ ตัวมันบาน อันนี้ไข่มัน เหลื่อมแดดเนาะ ขนาดข้อยมาสายแล้วนี่ยังได้ คนเขาบ่หาทั่วเบิดดอกเนาะ ต้องมีแหละบ่อนที่เขาบ่ไป โอ้ หลายแท้เนาะ ยังบ่หมด ยังบ่หมด โอ้ เห็ดละโงกเหลืองนี่หลายขนาด เต็มโตกอะ นี่เห็ดเผาะก็มี โอ้ย เห็ดขมุนมาละ อันนี้เห็ดละโงกขาว มันจะออกเป็นหมู่ โอ้ย ยู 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 มุน นี่ แม่นเห็ดละโงกอยู่บ่ สิกิน แม่น แม่น ตัวนี้ก็เหลือง ส่วนหลายมีแต่ได้เห็ดละโงกเหลืองหลายกว่า ป้า เต็มกระโตกเลย มาเด้อ ไผอยากมาเด้อ อันนี้เห็ดละโงกขาว อันนี้ได้ตั้งแต่ตอนทำอิฐเนาะ ดอกจุ่มๆ ใหญ่เลย โอ้ย ตก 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 ป้า หลายปานนี้ติเห็ดละโงกเขานี่ เยอะแยะ กินบ่หมดดอกเนาะอันนี้สิเอาเมื่อแล้วก็นึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ไปกินหลายเทื่อ นี่มุนไปละ เฮ็ดได้ตั้งแต่ทำอีจนมุน หมดแล้ว ยังอยู่เด้ โอ้ เห็ดเผาะเขาก็ได้หลายเติบได้ นี่ อุ้ย ขี้ดิน นี่เห็ดเผาะเขาก็หลายเติบเนาะ เห็ดเผาะพายแล้วก็เห็ดเผาะหนังนำ โอ้ หมานขนาด มาเด้อ ไผอยากมากินแกงเห็ด มาตอนนี้สิแกงสู่กินเลย ผลงานของข้อยมื้อนี้ ว้าว อย่างสวย ขายนี่ก็ได้หลายเติบได้นี่ แต่เฮาบ่ขายดอกเนาะ เอาไว้กินหลายเทื่อ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แนนสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณา บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ